สาบายดีสาบายดีทุกๆคนเดอ้อสาบายดีตอนแรงๆเนาะยินดีตอนหับทุกคนเข้าสู่ส่องน้องจอยสาวเราเนาะทุกคนพบพอะกับน้องจอยเป็นผู้พ่าเสียงคือเกา่ายังบวัวสามาถเห็นได้เด้อยพี่น้องเด้เอเฮาสียยางไปน้าแม่แร่ผอแผมแ่แร่เก็บตักแตนอ๋อแม่แรเจ้าคือเก็บตักแตนเจ้าคือสียยางขึ้นไห้แทะ คนหาก็เซ้าตกเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังลิีดๆอยู่เนี่ยไปเห็นแต่พอท้องลกเนี่ยพี่นอ้องดำขุมมุมดำขุมมุมเม่อแมาตอนนี้กำลังไล่งวเขาคอกับน้องแพนล้วก็เจ้านางพากันไล่งวเขาคอกน้องพี่นอ้อนงไล่งวเขาคอกแล้วเอาอีแม่เจ้าห้าปุ๊บจะไปเบิรต,ตักแต่น้ำเจ้าหนาะ น้องแพงกับสาวนางนออ่ะนะผ้ากไลง้วอยู่ผ้าจักเส้าห้องหรือยังบ่ฮู้เลยอันนี้นะย่านผ้าห้องอยู่พอดีไล่ง่วเขาคอกอีสายผ้าโบย่านแต่เอามันโบมี้คะแนวน่นน่ะ เลยอยสีสาผ้ามันคือบทไปสะมันคือบทมันคือบทต่ออีสาผ้าสะสพอดีอไหลงัวขึ้นพี่น้องเลยยำแรงๆเขาอะป้าบุยยังไงบ้า,าพี่บ๊อบพิณเอาขำแล้วตอนนี้สี่หามงเลยก็พอดีอไหลงัวขึ้นไปเลี้ยงงัวอยู่กระสับ บ่ได้เลีย้ยเอ้ยพอว่าอันนั้นพ้นตกพ้นตกกับแต้หนึ่งโมงบุตจเจาปัานนี่พี่น้องยังพอลิล้นๆอยู่เฮ้ยเสียวปอดเด้เสียวแต้สิบือใส่คนฮะ ขึ้นสานั่งไปสิบ้าเป็นวินยังแถวนี้คุณตกเสาพอดีอีสายอผ้าโบยย่านเต้นอีสายผ้าโบยย่านเต้น มีลายคนถามมาเนาะว่าเป็นยังน้องจอยจังไหนกับบ้านอีกเนาะก็คือน้องจอยน่ะปิดเทอแล้วเ้อพี่นนองเพราะว่าขึ้นไปแล้วไปเซ็กแล้วก็ยังบ่ทันเบิดถูกดีซน์หรแต่คะแน่นกาเริ่มออกแล้วเนาะเกตกาเริ่มออกแล้วเข้ากันเลยกับกับกับบ้านพอเขาเริ่มสอบแล้วเลยเอาอยงมันคือกินยาไปยาไปแทนน่ะ อีดำน้อยอีดำน้อยอิ่มนะดำน้อยอีดำน้อยกับอีมอ่วงต่างบมงมีดักแด้เนาะตน้นติวต้นนี่ป้าห่าเศร้านางเทนีไลลิน ชี้ยาไปเบิ่งแม่แรกก่อนดอกผู้ซื้อกว่าแม่แรกเก็บตะก,กะเตนอ,อ,อไอแม่แรกเจ้าขึ้นยางพบเฮาบุบแบบไปเราผิดดอกเลยไกลกันอย,ยู่แม่แรกยานตักยานเก็บตะก,กะเต็นเลยไปเลยยำหน่อยเออ <laughs> น้องจอยปิดเทอมแล้วปิดเทอมพอปกติตรงนี้น้องจอยกับเปิดประมาณเดือนเดือนซิฟนะพี่น้องเดือนซิฟคุณเลยตอนนี้นะปิดแล้วทำไมตามแพนกับปิดเดือนนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเซ็งต้นเดือนเนาะต้นเดือนกรกบอกมเบนไทยเดือนกรกรกดาาฮะต้นเดือนสิงหาเขาพอดีปิดนะแต่ตอนนี้ก็ถือว่าปิดอย่างเต็มส่วน เมลีดได้เยอะได้อยู่่สันสไเฮาไปหาเมลีดบ่ได้อือีเป้นหน่อยคั้ยเยอ้ด้ยได้แผ่นดาเข่าไปเห็ดยังมืดๆืดนะ,นะเอาเต้นบมตอดตอีมใชผ้า<อ> <laughs> สวยปลาใช้ผ้ากินมากกัทันแต่เต้นบมสมัดบมแม่นมันเป็นน้ำมันสีดำบ่วะ อาจจะเป็นน้ำมันสีดำเหละก,กเต้นโมเห็นมันพอวันมันกับฝนตกแน่ปะงัวงัวข้ากับงัวเสานั่งห่วมกันกลายเป็นงัวล้ายพอดีเลย <c oughs> เพนาเ้าไปไรกล้วยเลยเนี่นะลูกมันชีล่งหวยเอาอีสยัยพาเลือใจเอยียงจังผากินหมากกัทันในนี้บอกผ้าห้องอย่างเงี้ยผ้ายัางห่อง ไปเรเวลาขึ้นป่ะแนมนลงไปท่านีจ่จนเหลืออหล่อมตามันบอกอย่าเคนจำดอกจนเหลื่อมตาเหลื่อมตาทองผ้า,าอืมแมนอุ้ยเช่านั่งนะเช่านั่งนอนนะาส่วนเท่าหนอนบ้านเช่านั่งเล้างัวงแล้วผูกก้อนถ่มใครยังไหน <laughs> เจะเห็นค่ยบอ้าอันที่เขาขาวเดี๋ยวจะสิย่างมาหาก่อยนะ,ไ,ไ,ยะไปนะอีแพนด้าแล้ว,วสุดท้ายผัดไปอยู่นั่นตีนคุ้ยผูวได้ไที่เขาสิย่าง เลาะหล่อไล่งัวไล่กล้วยงามเหมือนแรงพี่น้องเอ้ยบ่มีมีอยากอยู่อยากเลี้ยงงัวกับควายเลยแกมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจ้าสี่มือเลยเบิ่งแต่คลิปเลี้ยงงัวกับควายเขาเจ้าวะเอาอีทายผ้าแล้วไปกินแต่อันนั้นบ่มีแตนบ่กกคันกกนี่ ได้ข่าวว่าแม่น้องวีออกมาล่าแล้วที่ยางไปเบิง่งไปไน้เลยหยางไปเบิ่งแม่แรกก่อนเด้อลูกหยางไปเบิ่งแม่แรกก่อนเฮาสุจีหยางไปหาแม่เล่แ <c ười> ม่เสียไอยู่น้ำเจ้าวะโอ,โอ,อ,อยหยางน่าจะานางดุกด,ดุกเนาะ หญ้าหนะ้าหฮาก็เริ่มร้ายแล้วโอ้อยาห้าเนฮะาบ่มีหอดปุ๋ยใส่หน้าห้าเฮาบ่มีหอดปุ๋ยใส่เขาก็เริ่มบอย่างงามไปนะในปุ๋ยใส่เขาคือสีดีนะ่าเศร้าละจะลาเอ้ยซื้อปุ๋ยให้ใส่เขาเนี่ย อันนี้เขาเจ้าพี่น้องทางน้องเจอนี่เขาเจ้าไม่ใหญ่อ้วัน <c oughs> มหอมยแม่แลพอดีเป็นยังไงได้อยู่ดีแม่ ใครของนายโยรรู้บ่ได้ใครบ่ได้เออได้แต่สันไข่เนกัออกเลยคู่แอาขึ้นหอดพูดเลยขึ้นแล้เมื่อบ้านเนาะตาสะออนหมากกะทินพี่น้องเอ้ยแนมไปก๊อกหมากกะทินเนี่ยนะพี่น้องเอ้ยแนมไปนะฮ่าคักได้พี่น้องเลย Ni lẽ hoài nham mưa lệng tạo nên cái nhau hát tục điên nó cầm mười lệnh hôi nha hôi nha y nhả hôn nhả, hôn phò hả nè Theo này hôn phò, khơi hôn là hôn hôn bớt hôn theo này nè oh ผมมีงวกินเนาะเ้ากระย่างขึ้นไปพี่น้องเลยย่างขึ้นไปเลยเลยหย่างขึ้นไปสีพ้าพี่น้องไปเบิ่งมุมสูงเสียงเขียนห้องพี่น้องเห็นเรพี่น้อง เป็นอีกมุมเบิงแล้วสบายตา <laughs> พี่น้องบอกว่าดอกน้องจ้อยเมื่ออยู่บ้านบุเคยเห็น,หนาน้องจ้อยเลยพี่น้องมาได้ข้อบาถ่ายคลิปบุเคยหันเขาตัวเองอดเอาน้ะพี่น,อน้องเนาะเป็นมือกล้องเองกับแบบแหละั้่สีถ่ายตัวเองกับเช็สีถ่ายเนาะได้ปีนกล้องหนาเขามาผัดตื่นหนาตัวเองจับไปหนาดำเกิดขึ้นเลยอ <laughs> งัวหะกำลังหยางขึ้นเพนดาอะไลเลยมากระทินพี่น้องเอ้ดุกดุกฝนตหกหะก้าเศร้าเลยนี่พี่น้องเลยเนี่ยหักยังลิ้นลินอยู่มีโควิดกย,ย่ยากอยู่พี่น้องเลยจากนี้ออกมาอยู่นะอันนี้เป็นป่าอันนั้นแนมไปสิเป็นสวนเนาะสวนเื่องปูกเขาก็มีหลายอย่างพี่น้องเลย ก็ไผ่อีหังต่างๆเดี๋ยวจัเมือน้องเกลยสีพาชมสวนสาวนวลเนาะเพราะว่าเป็นสวนสาวนวลคลิปนี้กาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ในเด้อพี่น้องเลยทุกคู่ทุกคนขอใจทุกๆกำลังใจเนาะป้าแม่ทองผ่าขาวงามอีรีแม่เลยเห็นมาพี่น้องต้องผ่าขาวอีรพี่น้องป้าจริงบรรยากาศยามมือแรงเครัะ เห็นแลกก็กินฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศกันโอเคพี่น้องโอเคจบเนาะบ้านนี้เหากันเดี๋ยวไหวมือนาเฮาจังซีมาอันนะถ่ายพี่น้องเมืองใหม่บรรยากาศแบบนี้ห้ากพี่น้อง้ยมีสปอร์งามนาคันพี่น้องอยากให้น้องจอยเห็ดขีดแบบไรกะสามารถคอมเมนต์บอกได้เด้อพี่น้องพวมมาอยู่บ้านนี้เนาะพ่วงมาอยู่บ้านนี้สามารถคอมเมนต์บอกได้ก็มีพี่น้องไล่ทานอยู่อยากสัมผณ์แม่แล่เนาะแม่แล่ห่อแจกคมือห่อแจ็สีห้าเวลาว่าง สัมผัสไม่แล่พี่น้องพังมือนี้ไปก่อนพี่น้องพอกันคลิปหนาสวายดีพี่น้อง